สวัสดีงามงามสวัสดีแบบนางงามนะคะเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องแล้วก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุด วันนี้มันทอยจี้ใช้นะคะพื้นที่ของสวนสยามนะคะตรงนี้จะเป็นตองทางประตูเข้าบางกอกเวิลด์นะคะและเห็นว่าเป็นเป็นอะไรที่สวยงามนะคะเลยมาไลฟ์สดทันทีเนาะวันนี้มันทอยจี้มาทำกิจกรรมในการที่เข้า มาออดิชั่น <coughs> การประกวด Missus Thailand World นะคะซึ่งบอกได้เลยว่านะคะเป็นเวทีที่ทรงคุณค่ามากๆนะคะและเป็นอะไรที่คุณแม่บ้านนะคะแล้วสตรีที่แต่งงานแล้วมีสามีแล้วหรืออย่าเลี้ยงลูกลำพังคนเดียวเป็นอะไรที่น่าเข้ามามากๆนะคะมันโทจี้บอกได้คำเดียวนะคะว่านี่คือสิ่งที่เราซื่อสัตย์ต่อความปรารถนาในจิตวิญญาณของตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของเส้นทางในการที่ใช้ชีวิตแล้วมันโทจี้พิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้นะคะว่าทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนาจะเป็นจริงเสมอถ้าคุณไม่ทรยศตนเองนะคะมันโทจี้ใช้คำว่าไม่ทรยศตนเองจิตของคุณเป็นนายที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะดังนั้นทุกอย่างที่คุณมีความรู้สึกนั่นก็คือความปรารถนาของจิตนะคะดังนั้นถามว่ามาประกวดนางงามมันเกี่ยวอะไรกับความปรารถนาของจิตอันนี้มันเป็นนะคะโดยเฉพาะ ผู้หญิงอะนะคะ ร้อยละนะคะร้อยละห้าสิบดีกว่าเอาร้อยละห้าสิบนะหลายหลายคนมีความปรารถนาที่จะประกวดนางงามเข้าใจไหมคะมีความปรารถนาที่จะอยู่ในสายแฟชั่นนะคะมันนี่เป็นความฝันอะนะคะเป็นความฝันเหมือนผู้ชายมีความฝันอยากเป็นตำรวจเป็นทหารนะคะในวัยเด็กเนาะทีนี้เนี่ยความฝันที่จะตามนะคะให้ความฝันของแต่ละคนเป็นจริงได้แค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่า ซื่อสัตย์ แค่ไหนซื่อสัตย์แค่ไหนนะคะนี่มันเป็นเส้นทางอีกอันหนึ่งที่มันโทจี้เนี่ย มีในการทบทวนว่าชีวิตเนี่ยฉันต้องการอะไรนะคะมีความปรารถนาที่จะสนุกสนานหรือมีประสบการณ์ชีวิตทางด้านนางงามแค่ไหนนะเมื่อมันเกิดการก่อตัวเสร็จเรียบร้อย การก่อตัวที่เราสนใจนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่จักรวาลสนใจด้วย นะคะจักรวาลสนใจด้วยคุณฟังให้ดีนะคะมันเป็นวิธีการที่คุณจะเอาไปดัดแปลง ใช้กับทุกๆความปรารถนาที่คุณเกิดขึ้นมีในชีวิต ทุกเรื่องทุกเรื่องมันจะเกิดให้คุณนะคะเส้นทางมันมีอยู่ว่าเมื่อ Mentor จี้นะคะมีความใฝ่ฝันที่จะเข้ามาอยู่ในเส้นทางของความงามความงามนะคะในความงามเสร็จเรียบร้อยเมื่อมีความปรารถนาเสร็จปรากฏว่าจักรวาลไม่เคยละทิ้งในความปรารถนาของเราส่งนะคะส่งแอป ส่งในเรื่องราวของเพจนะส่งการยิง ad ของ Miss Thailand World มาให้ Mentor จี้ Mentor จี้ก็อ่านในคุณสมบัตินะคะไม่กำหนดอายุไม่กำหนดอายุคือขอ ยี่สิบแปด ปีขึ้นไปไม่มีเพดาน ไม่มีเพดานนะคะเสร็จเรียบร้อยไม่เกี่ยงน้ำหนักไม่เกี่ยงส่วนสูงไม่เกี่ยงสัดส่วนนะคะอันนี้ก็คุณสมบัตินะมันตรงประเด็นเรามากเมื่อนะคะลงสมัครเสร็จเรียบร้อยนะคะส่งไปนะคะปรากฏว่ากองประกวดก็ให้มาออดิชั่นให้เข้ามาออดิชั่นนะคะดังนั้นเมื่อเอ่อเมื่อเขียนแล้วนะคะ เราได้โอกาสเกมที่สองคือจะเล่นหรือเปล่าที่จะเข้ามาออดิชั่นนะคะนี่คือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบความฝันของคุณเหมือนที่พลอยจะรับผิดชอบในความฝันของตัวเองนะคะก็คือเอ่อต้องการประกวดนางงามใช่ไหมโอเคนะสมัครสิเอาสมัครแล้วเนี่ยเขา ก็เรียกออดิชั่นถ้าไม่มาเป็นยังไงคะก็คือจบไปเสร็จเรียบร้อยเมื่อมาออดิชั่นนะคะปรากฏว่าเราก็มั่นใจว่าด่านแรกยังไงเราก็เข้ารอบนี่คือสิ่งที่นะคะเมื่อเรามาใส่พลังบวกเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกนะคะว่าเราเข้ารอบอันนี้มันเป็นเรื่องราวของ step นะคะพอเมื่อเรารู้สึกว่าเราเข้ารอบเวลาเรามานะคะมาอยู่ต่อหน้าคณะกรรมการเป็นสิบสิบท่านซึ่งเป็นคณะกรรมการระดับประเทศที่มีคนรู้จักมีชื่อเสียงเนี่ยมันมีความประหม่านะคะประหม่าแน่นอนตื่นเต้นแน่นอนแต่สุดท้ายนะคะเราก็จะมีช่องทางในการที่จะนะคะให้คณะกรรมการเกิดความประทับใจมันจะเป็นกระบวนการ กระบวนการนะคะกระบวนการจากความปรารถนาและตั้งใจที่เราจะต้องการสร้างแรงบันดาลใจนะคะแรงบันดาลใจกับในเรื่องราวการเป็นนางงามสายพลังบวกนะไหมวันนี้นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะช่างแต่งหน้าช่างแต่งผมนะคะที่ก็ทำให้มันโทจี้เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนลุคไปนะคะเปลี่ยนลุคไปเป็นอ่าเป็นอะไรที่เอ่อเข้าเป็นอีกนะคะเขาเรียกว่าเข้าไปอีกพลังงานหนึ่งเป็นพลังงานที่มันก็ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นพลังงานที่นะคะผู้หญิงก็จะชอบกันนะนะในการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลง outer นะคะจากการปรับลุคเนี่ยมันก็ทำให้ inner ข้างในเนี่ยมันกระชุ่มกระชวยนะคะก็มีพลังงานพลังงานภายนอกกับพลังงานภายในนะคะในเรื่องราวของการที่จะทำให้นะคะชีวิตเราเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราปรารถนา ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเราต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกกับตัวเองและรับผิดชอบสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะกับทุกๆเรื่องเท่านั้นเองค่ะและคุณจะสนุกในเกมชีวิตนะคะเกมชีวิตแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้ เอ่อเล่นเกมตามลำพังอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะคุณจะมีในเรื่องราวพลังงานหนุนหลังอยู่มากมายสนับสนุนคุณ นะสนับสนุนคุณในทุกๆรูปแบบนี่มันทอยจี้เดินทางไปนะคะและพิสูจน์เส้นทางนะคะกับความอะไรนะความปรารถนานะที่เป็นเป็นนามธรรมนะความปรารถนาเนี่ยความปรารถนากับความคิดเนี่ยมันเป็นนามธรรมนะคะแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันเป็นเรื่องจับต้องได้ก็คือลงมือทำลงมือทำผ่านกระบวนการนะคะการเขียนการสั่งและก็การลงมือทำมันก็จะทำให้นะคะความรู้สึกและความปรารถนาที่เรามีเนี่ยนะคะเรามีเนี่ยมันกลับกลายเป็นรูปธรรมให้เรานะคะมีทางจับต้องมันได้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วบรรทที่ตอนนี้ก็เข้ารอบสามสิบ สามสิบคน ที่จะต้องมีการเก็บตัวในแบบนางงามแล้วก็จะได้มาเรียนรู้นะคะกับเพื่อนๆที่มีความปรารถนานะคะในการที่จะดึงศักยภาพหรือมีศักยภาพที่มีอยู่แล้วนะคะของความเป็นแม่บ้านเป็นคุณเป็นแม่บ้านนะคะดูแลสามีและดูแลครอบครัวเป็นนักธุรกิจนะคะหรืออะไรต่างๆเนี่ยเอามาเป็นประโยชน์นะคะเป็นประโยชน์ต่อนะคะต่อเขาเรียกว่าต่อบ้านเมืองนะคะก็คือต่อครอบครัวแล้วล่ะนะคะก็คืออัพอัพอัปเกรดนะคะอัปเกรดพลังงานตัวเองให้มีนะคะเขาเรียกว่าให้มีความกล้านะคะแล้วมีในเรื่องราวของ การนะคะสู้จับใจตัวเองเพราะว่าทุกขั้นตอนนะคะในการที่จะประกวดและการแข่งขันเนี่ยมันไม่ใช่แค่จะเป็นการแข่งขันผู้อื่นนะแต่มันเป็นเรื่องราวของการแข่งขันในใจตัวเองล้วนๆนะคะในใจตัวเองล้วนๆนะเพราะว่าโลกภายในถ้าคุณควบคุมไม่ได้คุณแข่งขันกับคนอื่นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าโลกภายในคุณเอานะคะคุณเอา คุณมั่นคงคุณจะไม่แข่งขันกับคนอื่นคุณจะกลับกลายเป็นความรักเป็นความเมตตานะคะเป็นความรักเป็นความเมตตาโดยที่ไม่คิดว่านี่คือการแข่งขันนะคะนี่คือการแข่งขันนี่คือสิ่งที่เป็นศาสตร์อีกอันหนึ่งที่มโทจี้ใช้นะคะเวทีของการประกวดนางงามระดับประเทศซึ่งจะก้าวไปสู่ระดับโลกเนี่ยนะคะเอามาใช้กับกฎพลังงานกฎแรงดูดของเราด้วยนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่ใช้ได้แล้วมันเป็นเรื่องเดียวกันและถ้าเรื่องนี้ใช้ได้เรื่องอื่นๆก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน เป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้ไม่ใช่เรื่องยากนะคะแต่มันเป็นเรื่องของใจและจิตวิญญาณล้วนๆนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจนะคะแม่น้อยที่ให้คีย์อีกนิดนึง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจจะเดินทางไปทางไหน ทางที่คุณเดินนั้นจะมีพลังงานสนับสนุนคุณจะมีพลังงาน support คุณนะคะให้คุณเดินไปสุดเส้นทางเหลือแต่คุณจะเดินหรือไม่นะคะเหลือแต่คุณจะเดินหรือไม่ดังนั้นโลกนี้นะคะต้อนรับคุณมาเกิดนะต้อนรับคุณมาเกิดต้อนรับ ทุกๆการสร้างของมนุษย์ นะทุกๆการสร้างของมนุษย์คุณฟังไม่ผิดนะ ไม่ว่ามนุษย์ ผู้ใดคิดสิ่งไหน สิ่งนั้นจะปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมเหมือนที่สวนสยามนี้นะคะซึ่งมันทอยจี้เคยมาตอนลูกเล็กๆรูปแบบการบริการและอาคารก่อสร้างของสวนสยามไม่ใช่แบบนี้เลยเข้าใจไหมคะดังนั้นน่ะนี่คือสิ่งที่ผ่านกระบวนการคิดของผู้บริหารธุรกิจนะคะว่าต้องการนำแนวทางสวนสยามเนี่ยพัฒนาไปแนวไหนเข้าใจไหมคะจึงออกมาเป็นอาคารที่สวยงามมีและเราจะมีการประกวด นะมีการประกวดอยู่ที่ที่นี่นะคะในรอบ final ก็คือรอบวันที่ วันที่สามกับวันที่สี่นะคะซึ่ง เราก็มีในเรื่องราวของนะแผนในเรื่องราวการประกวดมาเรียบร้อยนะคะอ่ะฝั่งนี้ก็สวยโอ้ฝั่งนี้ก็สวยเนาะ นี่ โอ้โหฝั่งนี้สวยงามมากเวอร์วังอลังการนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้สำหรับเพจกูรูกูรูทุกเรื่องและคุณจะนำความรู้ที่กูรูมาถ่ายทอดให้มากที่สุดนะ หลังจากนี้ไปมโทจี้ก็คงจะต้องเข้ามาสู่กระบวนการนะคะในเรื่องราวของการที่จะพัฒนา alter ตัวเองนะเป็นเรื่องราวการใช้ quantum jump นะคะ quantum jump นั่นก็คือว่า โดดนะคะโดดข้ามพลังงานจากนะในเรื่องพลังงานเดิมมาสู่พลังงานใหม่นะโอ้สวยมากเลย
มหัศจรรย์สินค้าไทย รับส่วนลดเริ่มต้นที่
นี่ นะ capture หน้าจอตัวเองก่อน
เปอร์เซ็นต์ที่อาคาร
นะคะไลฟ์สดนี่ capture หน้าจอไหวไหมเนี่ย
ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้
สวยเดี๋ยวยิ้มสวยๆกันนะ
บางกอกเลิกชวนช็อปมหัศจรรย์สินค้าไทย ของดีสี่ภาค ไม่ว่าจะเป็นสินค้ากลุ่มเครื่องประดับ และนาฬิกาลดจัดหนักถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดปังสมาดงหลวง ระฆังรักสายไฟจังหวัดอยุธยา ผลิตภัณฑ์เปเปอร์อาร์ตไทย สินค้าร้านพู่กัน ลดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่อาคารไซรัส
โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มันโทจี้เอาหัวข้อจี้ตรงจุด
สินค้าเครื่องนุ่งห่มและแฟชั่นนานาชาติ
นะคะตี้จี้ตรงจุด ตรง
สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้น
คุณปรารถนาสิ่งไหน
เฉพาะที่อาคารบางกอกพานุรักษ์
จงโฟกัส และสร้างนั้นสร้างมันให้เป็นจริง
สินค้ากลุ่มเครื่องตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์งานฝีมือลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งตึก
ไปให้สุดเส้นทางความฝันของคุณค่ะ เลิกทรยศความฝัน
ที่อาคารบางกอกแฮนด์คราฟต์มาร์เก็ตบริเวณหน้าเสาชิงช้า
และ เลิกที่จะไม่มีความฝัน
และสินค้าทั่วไปที่อาคารบางกอกของเฮงสี่ภาคก็ได้รับส่วนลด
นะคะ ความฝันนั้น จะเป็นจริง ให้กับคุณได้
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทันทีทุกรายการ
เมื่อคุณ ไม่ทรยศความฝันคุณค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ห้ามพลาดการมหัศจรรย์สินค้าไทย
บ๊ายบาย
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้